ดูมันดูมันดูมัน อุ้ยแล้วพ่อไปไหน ไอ้ออกวิดีโอ ไอ้ที่แจ็คโกยไอ้เดี๋ยวมึงจำได้ไหมดาวไปละ
ไม่ต้องอะไรตัดแก้ว
เอา โอ้ยไฟแม่งเปิดปิดเปิดเป็นนู่นนู่น
สองหนึ่งเมื่อกี้เลย
เออไม่ไม่ตั้งใจเพื่อน
ไม่ ไม่ใช่เราแบตมันจะหมดเลย
จริงเหรอ
เออ
ไอ้เนี่ยมันดับมันดับมันติดนะ
แต่ติดติดอยู่
ไม่ติด
ติด
นี่มันดับติดดับติด
ใช่แต่ถ้าดับแล้วถือว่าถ่านหมดตอนนี้ยังใช้ได้อยู่
อ๋ออย่างนี้เหรอ ไม่พูดถึงว่าถ้ามันติดทีเดียวอย่างนี้ไม่รู้ว่าไง
ก็ถ่ายอยู่
อ้าวแล้วมันดับติดดับติดอ่ะ
นี่ไฟเตือนไง
ใช่หมดใช่ไหม
เตือนว่าเตือนว่าแบตจะหมดเออ
กูดาบนะกูเป็นคนดาบนะ
yes yes yes
เออเพราะฉะนั้นเท่าไหร่ตกลงราคาก่อน
คุณต้องเอ่อเอาบอกนี่พูดนี่พูดในรายการหน่อยนี่รายการอะไร
สวัสดีครับ
อ่าอ่า
วันนี้เราออกรายการโทรทัศน์ช่อง สัตว์โลกพิสดารนะครับ
เออเออ
ที่ท่านเห็นภาพตั้งแต่ต้นจนจบเป็นพวกสัตว์โลกทั้งหลายนี่เป็นสัตว์พันธุ์ประหลาดตัวใหม่ ซึ่งเราสั่งมาจากอเมริกาสัตว์ประเภทนี้ในประเทศไทยไม่มีครับมีคนคนเดียวให้มีตัวเดียวซึ่งเราสั่งมานี่ผมก็ไม่มี สัตว์ประหลาดโอ้ยดื้อไว้สัตว์ตัวนี้ดื้อ
เอาต่อไปอธิบายวันนี้วันอะไรเป็นวันอะไร
วันนี้วันวันคล้ายวันเกิดของคุณอีทอีทอีทชื่อจริงมันชื่ออะไร ผมถามท่านผู้ชม
อ่า <laughs> ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมตอบผมหน่อย
อ่า
มีรางวัล
ไปเรื่อยเลย
ส่งเขียนชื่อใส่กระดาษชำระมา
อ่า
แล้วเราจะส่งชิงโชค
ไปเรื่อยเลยไปเรื่อย
ได้รางวัลบ้านหนึ่งหลัง
ไป
แต่ไม่มีหลังคา
เออไปเรื่อยเลย
ผ่อนไปเรื่อยๆดาววันละสิบบาท
ไปเรื่อยเลย เออไปเรื่อย
แต่ผ่อนครั้งละห้าพัน
อ่าอ่า
แล้วก็ คุณแดงไอ้ถ่ายคุณแดงหน่อยคุณแดงหน่อยคุณแดงหน่อย
มีบ้านขายพร้อมที่ดิน
ให้ตัว สัตว์ประหลาดออกไปแล้วสัตว์ประหลาด
ตั๋วตั๋วเครื่องบิน
นี่คือสัตว์ประหลาดตัวใหม่ของประเทศไทยออกมาแล้ว
แจกตั๋วเครื่องบิน ไปไม่กลับไปไม่กลับ
ไปไหน ไอ้สัตว์
ล้อมไม่ตื่น
หลับไม่ตื่นแล้ว อ่านี่นี่นี่ถ่ายนี่หน่อยถ่ายนี่หน่อย
เอาครับคุณมาผมผม
นี่เป็นสองสามีภรรยา
ผมตามไปคุณสัมภาษณ์แล้ว
ภรรยาสวยมากแต่สามีเหมือนสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง ได้ได้ได้ภรรยาคนนี้เพราะความเมา ใครเมา
อะไรนะ
เขาเมา เมียกลัวเมาสามีเมาเมียเมียข่มขืน นี่เร็วนะเอ้าดูหน้าจะชัดก่อน อย่าทำกับสอนรามอย่างนี้ได้ไหม เฮ้ยเอ้ยถ่ายรูปโชว์หน่อยติ๊กแจ๊กโชว์ ทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่งพูดจาไม่มีสัมมาคารวะและอิจริยะผู้หญิงคนนี้ เฮ้ยคุณจะถ่ายผมมากไปแล้ว
อ่า
ผม
แล้วมาเล่าไอ้จิ๋วบอกเล่าฟรีเลยเมียกู
อสุรเทพ เทพโลกัน
โอ้ย
เป็นพิธีกรรายการ
เทพเทพอะไรนะ
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ช่องเก้า
น้ำแข็งหล่นถ่ายน้ำแข็งดิ
วันพรุ่งนี้
นี่น้ำแข็งหล่นถ่าย
เทพอะไรนะเทพอะไรนะเทพอะไรเทพอะไร
นี่ มีแต่คนพยายามจะขัดขวางความดังของผม อ่า
เออ
ก่อนอื่น
ไม่ยอมลงทุน
ขอแนะนำสัตว์ประหลาดเมืองไทย
ชื่อเทพเอ้ยไม่ใช่
ไม่ทราบว่ามาจากไหนยังไม่มีใครแจ้งนะฮะอ๋อคุณสุนะเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ อ่าคุณสุนะฮะคุณสุเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ อ่าอ๋อแหมมีหลายคนนะฮะช่วยอ๋อรวมตังค์กันออกมานะฮะชุดใหญ่นะชุดนี้เป็นชุดแรกเลย ทัวร์นาเมนต์นี้แหมเยี่ยมเลยนะฮะ ก็ไม่ทราบนะว่าใครเป็นสปอนเซอร์แต่ว่าชุดนี้สวยงามมากเป็นชุดแรก แล้วก็ฝ่ายทีมของ นกฮูกกทมนะฮะ ก็มาในชุดลูกกวาดนะฮะน้ำเงินบ้างเหลืองขาวบ้างถุงแดงบ้างขาวบ้างน้ำเงินบ้าง ก็เป็นชุดที่สวยงามอีกแบบหนึ่ง อ่าสำหรับผู้สาวโตนะฮะ กรุงเทพนะฮะไม่ทราบว่าสั่งเมายังเสียวุฒิ ยังไม่ยังไม่สั่งเมานะฮะยังไม่สั่งเมา ครึ่งเวลาหลังก็จะเริ่มขึ้นอย่าลืมนะฮะลูกละห้าร้อยนะฮะ ลูกละห้าร้อยทุกทีมถ้าใครยิงได้ลูกละห้าร้อย ตอนนี้ประธานจากกทมก็มายืนเล็งไว้แล้ว แล้วก็ผู้เล่นดีเด่นก็ห้าร้อยนะฮะ
สำหรับผู้ชมที่อยู่ข้างสนามนะครับท่านซื้ออะไรดื่มถุงพลาสติกอะไรนะครับกรุณาทิ้งในถังขยะด้วยนะครับเราช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ
ข่าวจากตาลิเศษนะฮะ ครับขอให้ทุกคน ช่วงนี้เราขอเสียงปรบมือคุณวีรวัฒน์เทพโสธรครับนายกสมาคมดนตรีคนราชนะครับ อันนี้เป็นข่าวดีนะครับคุณ วีรวัฒน์เทพโสธรนายกของเราได้บริจาคเงินให้กับสมาคมดนตรีหนึ่งล้านบาทนะครับอ่าแล้วก็ภรรยาของนายกท่านเองก็ ดรหันษานะครับก็บริจาคอีกหนึ่งล้านบาทสรุปแล้วเป็นสองล้านบาทนะครับเป็นกำลังใจให้กับสมาคมเราด้วยนะครับ
ทั้ง หนุ่มทั้งแก่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายตอนบ่ายนะ
ครับสวัสดี ท่านประธานนกฮูกกรุงเทพ คุณจิรชัยตินเวช ท่านประธานนกฮูกฟุตบอลเชื่อมความสามัคคีระหว่างชาวนกฮูกทั้งเมืองพัทยาและก็กรุงเทพนะครับ ซึ่งงานเป็นไปด้วยความสนุกสนานนะครับเฉพาะแค่ ทีมคนหนุ่มเท่านั้นนะครับก็สนุกแล้วนะฮะอีกสักครู่จะมีทีมคนสูงอายุอีกนะครับ ท่านทั้งหลายครับ ทางหาดใหญ่รวมตัวกันนะฮะซึ่งผมได้ไปมาแล้วนะฮะ
หวังในวันวาเลนไทน์วันนี้ครับ ก่อนที่จะ ดู ฟุตบอลนัดสำคัญนะครับ ช่วงนี้ เราจะผมยาวเหมือนกันนะครับ พัทยาได้ลูกครับ
ผมยาวกับหนุ่มหามยาว ผมยาวได้ลูกครับ ส่งมาครับอ่ากรุงเทพตัดได้ครับเบอร์สิบสามครับค่อยๆทยอยลูกขึ้นมาครับเบอร์ยี่สิบครับ อ่า ไม่ใช่เหรอ อ่าเปล่าครับเปล่าครับ พัทยาได้ลูกครับ อ่าเบอร์สิบเอ็ดของเรานะครับทางกรุงเทพครับเป็นนักกอล์ฟเก่านะครับใส่หมวกไปตีกอล์ฟนะครับเข้าใจผิดโลผิดสนามเปล่าครับ อ่าคุณช้างผิดสนามเปล่า อ่าพยายามมองครับ อ่าเบอร์สี่นั่นอะไรนะโกหรือคนเล่นน่ะ เอ๊ะนี่หลอกกันหรือเปล่ามีโกสองคนแล้วมาเล่นด้วย พัทยา อะไรหลอกกันนี่ อ่า เออเบอร์สี่โกเปล่าเนี่ยไข่ขายาวเนี่ย อ๋อคุณกำธรแม่คุณกำธรวิ่งหน้าดูเลยครับแต่ไม่เคยเจอลูกเลยครับวิ่งไม่ไหวครับอ่อนข้อครับเกือบเข้าครับแม่ เอาละครับเฮ้ย อาคุณกำธรคุณกำธรคุณกำธรแม่จนป่านนี้ก็ยังไม่โดนลูกเลยครับโอ้โห แม่เสียแรงครับคุณกำธรถอนหายใจสามเฮือกครับโอ้โห เอ๊ะทำไมร้องเพลงไม่อย่างนี้ เวลาร้องเพลงอาแฮนด์บอลครับบอลมาโดนมือนะครับ คุณกำธรเดินด้วยความกระยิมกระยำครับแม่วิ่งเลยครับกะขอโดนลูกสักทีครับคืนนี้แน่นอนหลับ เอาละครับใครครับใครครับเอาสิงตอนครับสิงตอนไอ้หนวดหินครับไอ้หนวดหินไอ้หนวดหิน วิ่งไล่ตามลูกครับ คุณกำธรจึงตั้งความหวังนะครับในแมตช์นี้ก็ขอให้โดนลูกสักทีเถอะ แม่ อุตส่าห์นุ่งกางเกงสีม่วงยิงไม่ยิงไม่สนใจครับขอให้โดนลูกก็พอครับ คุณกำธรนี่ นักร้องกิติมศักดิ์นะครับ เอาละครับ ใครครับนี่ใครครับโอ้ยคุณนิดคุณนิดแม่ สิ่งนี้ต้องเอาพวงมาลัยให้ครับอ้าวคุณกำธรคุณกำธรโอ้โห ไม่โดนลูกอีกแล้วครับคุณกำธร เอาโกทางนี้ทำไมเล่นอย่างนี้ เอ๊ะโกหลอกไปได้ยังไง ไอ้นิดนภาลัยอ้าวเอาเลยเหรอเบอร์สี่นี่เลยเป็นยังไงเบอร์สิบเก้ายังไงไปเลยแม่ก็ยังเชื่อนะ เอาฝ่ายกรุงเทพนะครับขอความกรุณาครับส่งบอลให้คุณกำธรสักนิดหนึ่งนะครับและไม่โปรดครับไม่โปรดครับไม่โปรด นะครับคุณกำธรเริ่มหอบนะครับ ถ้าได้เรื่องโดนแล้วนะครับคุณกำธรคุณกำธรคุณกำธรไม่ได้แล้วคุณกำธร โอ้โห แฟนบอลเชียร์คุณกำธรสองลูกอย่างเดียวเลยครับ เอาละครับได้ลูกแล้วครับ อาคุณตามาเตะสวยครับออกข้างหน้ากำธรโดนเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วครับคุณกำธรเอาลงไปแล้วครับ เอาหัวเข่าครับหัวเข่านิดหน่อยคนสูงอายุก็อย่างนี้นะครับเอาละครับคุณมีนภาอะไรอ่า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  มาแล้วมาแล้วมาแก้วคุณกำธรคุณไม่โดนอีกแล้วครับคุณกำธรแม่ยังหมดลูกจะเอาเอาเอาไอ้นักกอล์ฟเอานักนักกอล์ฟเอาไอ้เอาเอา เอา โอ้โหส่งให้เขาเฉยเลย แล้วเมื่อไหร่จะได้ลูกเรา อ้าวเอาละครับนี่อ้าวพัทยาเสียใจครับแม่ ล้ำครับล้ำตัวล้ำหน้าล้ำขามองแล้วครับมองที่เบอร์สิบห้าแต่ไม่ให้ครับเอาให้ครับคุณกำลัง มองเกือบโดนครับสูงไปหน่อย เบอร์เก้าโมงครับเบอร์เก้าโมงอ่าพัทยาได้ครับโอ้โอ้ไอ้หนุ่มผมสวยครับไม่ใช่ เอาละพัทยาขึ้นมาแล้วสี่ต่อหนึ่งสี่ต่อหนึ่งเอาละครับพัทยาเบอร์สี่อ้าโอ้โหคุณตารับสวยครับหลังจากเขานำหน้านะ ครับอ่ามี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 โทรศัพท์นะครับคุณปุ๋ยนะครับคุณปุ๋ยถ้าไม่ไหวก็ยกมือครับพัก อ่าคุณกำธรเปลี่ยนตัวได้เลยครับใครจะเข้าครับเข้าไปได้เลยเข้าไปได้เลย ยกมือแล้วออกได้เลยครับ อ่าต้องขอแสดงความเสียใจสำหรับลูกสักแปะหนึ่งนะครับ คืนนี้แกคงนอนหลับนะครับ เอาเชียร์คุณโคคุณโคระวังกระดูกระวังหน่อยอ่า เดี๋ยวกระโดดตามเพื่อนเอา นี่นี่นี่เอาละครับคุณโคได้ลูกส่งไปแล้วส่งไปแล้วอ่าไอ้คุณขาวคุณขาวหน้าเขียวคุณขาวหน้าเขียวเอ้า เอาคุณแดงครับแม่เกือบเอารถถังชนด้วยแล้วครับ เกือบเอาท้องชนท้องนะครับ เดี๋ยว อ้าวอ้าวนักกอล์ฟมาแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โหเยี่ยมเลยครับให้เขาแย่งไปสบายๆแม่ โอ้ยอดจริงๆครับทีมกรุงเทพนี่ฟิตมาเต็มที่ครับเมื่อคืนก็ดื่มเหล้ากันจนสว่างเลยครับ อ่าเบอร์สองเบอร์อะไรนะมองไม่เห็นนะครับ มาโอ้ แม่นี่ครับท่านเห็นแล้วท่านจะ อีกที่นิ่มสงวนครับอีกที่นิ่มสงวนอ้าวห้ามด่าห้ามด่าโฆษกนะครับ ให้ลงไปเล่นครับ คุณอีที่นิ่มสงวนมีคนบอกมานะครับ ไอ้ชื่อแม่เขาอะ สังเกตที่หัวครับเอาหัวรับครับ เอาคนนี้ที่แม่ไม่โดนลูกอีกคนแล้วจะเป็นตัวแทนคุณกำธรหรือเปล่าครับอาพัทยาได้ลูกครับเรียกขึ้นมาอ้าวเบอร์ห้าเราตัดได้ครับคุณนินภารัตน์คุณขาวคุณขาวหน้าเขียวไปแล้วครับวิ่งไม่โดนลูกอีก เอ๊ะกทมเป็นยังไงเนี่ย ได้ลูกแล้วครับได้ลูกแล้วครับส่งมาครับส่งมาทางคุณต๊อดครับออกครับออกครับต้อยลงไปครับฮะเราไม่น้อยหน้าครับกทมก็มีไอ้หนุ่มผมยาวเหมือนกันครับลงไปขาสวยครับคุณสังเกตขาครับขาสวยครับ เคยเป็นนางแบบมาก่อนนะครับขาสวยครับไม่ต้องห่วง แข่งไอโคมันไอ้คุณโคมัน อะไร คุณโคครับเลิกแล้วขอยืมขาหน่อยนะครับจะไปจิ้มลูกชิ้นครับ เอาละครับได้แล้วครับ มาติดทั้ง ด่านสุดท้ายนะครับ คุณขาว คุณขาว คุณขาวอย่าเหยียบลูกหกล้มนะครับมองลูกดีๆก่อนอ้าวนี่จะมาอะไรส่งไปแล้วส่งไปแล้วใครอะนะใครอะ มองไม่เห็น อ้าวคุณก๊อต อาสำหรับคุณตุ๋ยบางพัทยานะครับไม่ไหวก็ยกมือก่อนนะครับอย่าฝืนนะครับอย่าฝืนสังขารนะครับ เอาละครับเอาละครับเบอร์สิบเจ็ดครับเบอร์สิบเจ็ด มาแล้ว อ้าวคุณอิทธิ นิ่มสงวนได้แต่ลูกแล้วครับได้แต่ลูกแล้วครับโอ้โหยิ้มครับหัวล้านไอ้เหงื่อไหลท่วมหัวล้านเลยครับ แม่ดีใจมากครับมาลูกหัวล้านทีมครับแล้วมองหน้าท่านผู้ชม ด้วยความกระหยิ่มยิ้มย่องครับ อ้าวแล้วครับมองได้ครับเอาละครับขาสวยคุณขาสวย อ้าวคุณยิ้มน้ำอะไรทำไมอย่างนั้นน่ะ มีพวงมาลัยไม่ต้องห่วงมีพวงมาลัย เอาละครับ